สวัสดีครับ พบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับ หรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซส่งเอกสารกันมาได้นะครับ ก็ทนายวีรยุทธเนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาในช่องของทนายวีรยุทธนะครับ ในวิดีโอ YouTube แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น คลิปวิดีโอที่ทนายวีรยุทธเนี่ยได้พูดคุยในข้อกฎหมายจากประสบการณ์จริงๆนะครับ มีหลายท่านก็พูดมาว่าอุ้ยตรงกับข้อเท็จจริงที่ ของ เราเลยที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีทนายวีรยุทธเนี่ยเอาเอามาพูดนะครับ เรื่องจริงที่พูดในวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ มีคดีกันจริงๆนะครับ หรือมีคำถามกันเข้ามาจริงๆนะครับ ก็เลยได้เอาข้อกฎหมายข้อเท็จจริงตรงนั้นนะมาพูดให้ท่านที่รับชมอยู่ใน YouTube ตรงนี้ฟังนะครับสำหรับท่านที่รับชมอยู่ทาง Facebook นะครับ ก็สามารถเข้าไปในเพจทนายวีรยุทธได้นะครับ พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธหรือใน YouTube ก็ตามก็พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับ ก็วันนี้นะครับทนายวีรยุทธก็จะมาพูดในเรื่องของการปรึกษาทนายความและการว่าจ้างทนายความในตอนที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ซึ่งไม่ได้พูดในเรื่องของการปรึกษาทนายและการว่าจ้างทนายเลยแม้แต่คลิปเดียวนะครับ แปลกไหมทำมาเป็นหนึ่งร้อยกว่าคลิปนะครับ แต่ได้พูดแค่คลิปวิดีโอเดียวนะครับ ก็ความจริงทนายวีรยุทธก็ต้องพูดแหละ เราก็แค่บอกว่าเฮ้ยมาปรึกษาทางไลน์มาโทรมาหรือส่งเอกสารมาให้ดู แล้วก็อยากรู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ ก็ส่งเอกสารมาให้ดูแล้วก็ตีราคาไป แต่ความนี้มันก็มีคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มีหลายท่านก็ไม่เข้าใจนะครับ บางท่านก็เข้าใจนะครับว่า จะต้องยังไงยังไงบ้างนะครับแต่ในวันนี้ก็เลยจะมาชี้แจงให้ชัดไปเลยนะครับว่าเงื่อนไขในการปรึกษาทนายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือปรึกษาฟรีตามเงื่อนไขของทนายนะครับ สองนะครับตกลงจ้างต้องชำระมัดจำก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับต้องชำระมัดจำก่อนถ้าตกลงจ้างนะครับสามค่าใช้จ่ายในแต่ละคนตามความยากง่ายของแต่ละคดีนะครับ ซึ่งแต่ละคดีเนี่ยแม้ข้อเท็จจริงจะเหมือนกัน แต่บางคดีก็มีข้อเทคนิคนะครับ ข้อกฎหมายที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าคดีนั้นยากหรือง่ายนะครับ แน่นอนคดีที่คิดว่าง่ายบางทีก็ไม่ง่าย บางคดีที่คิดว่ายากบางทีก็ไม่ยากนะครับ อันที่สี่นะครับทนายเป็นคนพูดตรงนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยเมื่อดูเอกสารของท่านแล้วเนี่ยส่งมาในไลน์นะครับ ก็จะบอกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับว่า จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ในการเรียกค่าค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อที่ห้าคือค่าทนายเนี่ยเก็บทั้งหมดนะครับ ไม่มีการชำระเงินมัดจำเป็นงวดนะครับ คือผมจะพูดในข้อนี้เลยนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเก็บทั้งหมดนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่า สมัยนี้นะครับ ในการลงคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ทนายวีรยุทธก็สามารถที่จะติดต่อกับท่านได้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์หรือในไลน์นะครับดังนั้นการโกงกันเนี่ยคงไม่มีอยู่แล้วสำหรับผมนะครับ ไม่มีเพราะว่าผมเนี่ยรับ คดีมา เยอะมากครับทาง ทางในช่องทางต่างๆในสื่อออนไลน์เนี่ยผมรับคดีมาเยอะมากฉะนั้นจะไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้มีสายเข้ามาก็เลยทำให้คลิปวิดีโอไม่ต่อเนื่องนะแต่ทีนี้ว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงตรงไหนผมพูดก็ถึงว่าการที่ชำระค่าทนายความเนี่ยไม่ครบนะครับก็มีทนายความหลายท่านเนี่ยก็ขอถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับลูกความเวลา ขึ้นศาลหรือมีข้อขัดข้องมีข้อผิดใจกันในความคิดเห็นในการดำเนินคดีที่ไม่ตรงกันนะครับก็มีทนายความหลายท่านนะครับรับเงินจริงนะครับบางส่วนเก็บค่าทนายบางส่วนจริงนะครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวอ้างนะครับว่าทนายใครใครชื่อไหนแต่ ว่ามีการเก็บค่าบางส่วนจริงแต่บางหลายท่านก็ทำให้สำเร็จรู้เรื่องก็มีนะครับแล้วเก็บตอนหลังนะครับหรือหลายท่านเก็บมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มาเก็บอีกครึ่งหนึ่งก่อนก็มีนะครับแต่สำหรับ แต่แต่แต่มันจะมีปัญหาคือถ้าเก็บมาครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างบางท่านก็ไม่จ่ายชำระค่าจ้างทนายความนะครับโดยอ้างว่าไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งที่งานสำเร็จนะครับก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการตัดปัญหาตรงนี้นะครับในส่วนของทนายวีรยุทธเนี่ยก็จะแจ้งท่านเลยนะครับว่าจะต้องหนึ่งมีการชำระมัดจำมาก่อนที่จะจ้างว่าจ้างทนายวีรยุทธนะครับอันที่สองนะครับก็คือ เมื่อชำระมัดจำแล้วปกติแล้วการชำระค่าจ้างส่วนที่เหลือก็จะชำระวันที่ยื่นคำฟ้องหรือยื่นคำร้องที่ศาลให้กับตัวท่านนะครับหรือยื่นคำให้การให้กับตัวท่านนะครับอันเป็นการชำระส่วนการเก็บเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่จะชนะไม่ใช่นะครับในส่วนที่ถ้าชนะแล้วจะต้องให้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของคดีอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะตกลงกันอีกในภายหลังว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าทุกคดีจะต้องมีนะครับ ก็ ถ้าตกลงในเรื่องของ การว่าจ้างทนายความไม่ได้เนี่ยครับท่านก็มีสิทธิที่จะเลือกหาทนายความคนใหม่นะครับซึ่งทนายวีรยุทธเนี่ยไม่ได้ดูถูกนะครับไม่ได้ดูแคลนท่านนะครับว่าจะต้องจ้างผมคนเดียวนะครับท่านมีสิทธิ์มีโอกาสนะครับเลือกทนายความที่ดีกว่าทนายวีรยุทธมากครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดแล้วก็จะต้องถูกทุกอย่างนะครับการที่ว่าจ้างทนายความหรือการที่กระทำการใดๆก็ตามนะครับ มันเชื่อไหมครับว่ามันเป็นนะครับกฎแห่งกรรมอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะครับก็คือเป็นกฎแห่งกรรมนะครับอย่าว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ คนที่ได้พบเจอกันนะครับแสดงว่าเขาเคย มีนะครับ สิ่งที่ก่อให้เกิดขึ้นต่อกัน นะครับมาก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่มีอะไรมาก่อนเขาคงจะไม่ ได้มาพบกันถูกไหมครับ แน่นอนครับผมรับ ว่าความสำหรับลูกความมาหลายท่านนะครับ ผมรู้นะครับว่าแต่ละท่านย่อมมีนิสัยแตกต่างกันไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกนะครับลูกความไม่ใช่ว่าผมมีเงินแล้วผมจะทำทุกคนนะครับคนที่ทำไม่ดีมาคนที่ทำชั่วมานะครับแล้วไม่รู้สึกผิด หลายครั้งผมก็ปฏิเสธไปว่าผมไม่รับเป็นทนายความให้นะครับ แม้ท่านจะมีเงินเยอะก็ตามแต่นะครับบางท่านนะครับที่รู้สึกผิดนะครับ ทำผิดมายอมรับผิดนะครับผมก็รับเป็นทนายความให้นะครับ นะครับเพราะถือว่าเขานั้นรู้สึกผิดที่เขาทำไปนะครับ แต่บางท่านไม่ได้ทำความผิดนะครับไม่ได้มีส่วนผิดนะครับ ก็สมควรที่จะ ได้รับโอกาสความเมตตาปราณีจากศาลนะครับ นะครับก็ได้พูดตรงนี้ในเรื่องของการปรึกษาทนายความและการว่าจ้างทนายความกันมาพอสมควรแล้วอย่าลืมนะครับปรึกษาฟรีนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าจะว่าจ้างอย่าลืมนะครับมัดจำก่อนและชำระส่วนที่เหลือ นะครับในภายหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถเข้าถึงกันอย่างรวดเร็วนะครับเราสามารถนัดทนายความนะครับชำระมัดจำแล้วเรานัดพูดคุยกันณ ที่ไหนก็ได้อย่างเช่นร้านกาแฟห้างสรรพสินค้าก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับจบกันตรงนี้จริงๆแล้วนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ